สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PorPle Review วันนี้เปิ้ลจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger XL Plus สี่ ประตูของเรานั่นเองนะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของเรานั่นเอง ตัวตัวนี้นะคะเขามากับเครื่องยนต์ที่ สองจุดสอง ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว มาในราคาเบาๆค่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับรุ่น สี่ ประตูของเราเนาะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ชุดแต่งที่เปิ้ลแต่งอะไรให้กับตัวนี้บ้างเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มมาจากทางด้านหน้าเลยที่เห็นใหญ่ๆเป็นกระจังหน้าแบบนี้ กระจังหน้านะคะของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ wide body นั่นเอง จะสังเกตได้ว่ากระจังหน้าเขาค่อนข้างจะใหญ่โตกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider หรือว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะ ส่วนโลโก้ เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้สีอะไร คอนเซปต์ของรถคันนี้ก็คือแดงดำนั่นเองให้เข้ากับสีตัวรถเนาะ แล้วหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเรานะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์รูปตัว C นะคะ เราก็จะเห็นเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเอง แล้วไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟสปอตไลท์ทั้ง ห้า ดวงเลย มาถึง ห้า ดวงกันหล่อๆเลยนะคะ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะวิ่งเป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวเนี้ยเปิ้ลได้อัปเกรดไฟหน้าให้กับเจ้าตัว XL Plus ใหม่นะคะ เป็นไฟหน้า Mustang เต็มระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Daytime Running Light นะคะ หรือว่าครีบฉลามทั้ง สาม ขีดนะคะ พร้อมกับ Devil Eye ตรงนี้ด้วย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้น้องเป็นตาสีฟ้าสีแดงหรือว่าสีขาวนะคะ แล้วก็จัดการครอบวงแหวนไว้ให้ด้วยค่ะ เรียกว่าเต็มระบบสวยงามจริงๆ เรามาดูทางด้านข้างกันบ้าง อย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะ ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ wide body ทรงอเมริกันเนาะ เขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ กว้างออกมาจากตัวถังประมาณ สี่ นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวชุดนี้นะคะ เปิ้ลได้ทำการถอดชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ ที่เดิมมากับรถเนาะ แล้วก็ได้แปะชิ้นงานตัวใหม่เข้าไปนะคะ เรียกได้ว่าแปะแล้วแบบกลมกลืนกันมากเลยนะคะ งานเนี้ยบค่ะสวยงาม แล้วเขาก็มาพร้อมแก้มตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้ เป็นเอกลักษณ์ของ wide body นั่นเอง แล้วตัวนี้ค่ะคิ้วล้อ ตัวนี้มันก็ได้ใส่คิ้วล้อแบบ Raptor กันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ามองเผินๆคิดว่า Raptor เลยนะคะ เรามาดูทางด้านล้อกับยางกันบ้าง ตัวล้อกับยางตัวนี้นะคะ เป็นล้อกับยางขนาด ยี่สิบ เนาะ เขามาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ตัวนี้เป็นยาง mud terrain นะคะ ก็คือนี้นะคะเหมาะกับการวิ่งออฟโรดมากเลยทีเดียวนะคะ สังเกตตัวที่ดอกยางนะคะ ดอกยางของเขาจะค่อนข้างจะลึก เหมาะกับการตะกุยหินตะกุยทรายแล้วก็ตะกุยดินมากเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Offset ลบที่ สี่สิบสี่ นะคะ สังเกตว่าแม็กเขาจะมีขนาดลึกลงไปจากยางนะคะ ลายแม็กตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้นะคะ ว่าอยากได้ลายประมาณไหนเนาะ ขอเพียงแจ้งปอเปิ้ลมาค่ะ ปอเปิ้ลจัดให้ และที่พลาดไม่ได้นะคะ เห็นสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ เปิ้ลได้ทำการยกนะคะ ขึ้น สอง นิ้วนะคะ โดยเสริมก้อนยกเข้าไปเนาะ เรียกว่าทั้งหล่อทั้งใหญ่กันเลยทีเดียว และอีกไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ กระจกมองข้าง เป็นกระจกมองข้างแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อเมริกันเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ สังเกตว่าจะมีสเต็ปไฟเลี้ยวตรงนี้ และที่สำคัญนะคะ ทางด้านกระจกเขาเป็นสองสเต็ปนะคะ มีบานใหญ่แล้วก็บานเล็ก ให้ด้วย เรียกว่าส่องกันแบบเห็นเต็มๆคันรถกันเลยทีเดียว รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวด้านมือเปิดของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเนาะ ให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ ส่วนทางด้านคิ้วกันสาดเปิ้ลได้ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นฟิล์มเซรามิกของเรานั่นเอง ส่วนทางด้านบันไดข้างก็เป็นบันไดข้างตัวเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานเนาะ รองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลค่ะ ตัวนี้ก็ยึดติดกับแชสซีเรียกว่าแบบดีเยี่ยมมากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงล่างของเราเนาะเป็นแชสซีชิ้นเดียว โช้คไขว้แหนบซ้อน เรื่องบรรทุกไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ จุกๆกันเลย หนึ่งจุดสาม ตันเนาะ เรามาดูทางด้านฝาถังน้ำมันกันบ้างนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันของเรานะคะ ก็จะเป็นสองสเต็ปเนาะ สเต็ปที่หนึ่งก็เปิดไปก็คือแบบเจอแบบไอ้ชุด wide body นะคะ ก็ยังไม่ถึงฝาถังเนาะ แล้วก็จะมีสเต็ปที่สองเปิดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เด็กปั๊มเขารู้ค่ะ พอเจอชุด wide body ขึ้นมาเขาก็จะรู้ว่าฝาถังเรามีสองสเต็ปนะคะ ทางท้ายนะคะที่เป็น wide body ตัวเนี้ยเราไม่ได้ถอดชิ้นงานที่มากับตัวรถออกนะคะ เรานำชิ้นงานตัวใหม่แปะเพิ่มเข้าไปนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญการค่ะ เรียกว่างานสวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Raptor ด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของทางด้านท้าย ตัวทางด้านท้ายนะคะ เปิ้ลก็ได้ทำการเปลี่ยนไฟให้ใหม่นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C นั่นเอง รมควันสีดำออกแนวสปอร์ตเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ มาทางด้านฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายเปิ้ลก็ได้ติดกาบท้ายกันกระแทกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้ด้วย สีดำตัดสีแดงเรียกว่าสวยงามมากเลยค่ะ แล้วกิมมิคของเขาก็จะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ฝาท้ายเราก็จะเป็นแบบสปอยเลอร์ยื่นออกมา เรียกว่ามีเสน่ห์มากเลยนะคะ กับทางด้านท้ายของรถของเรา ในส่วนของกันชนท้ายเปิ้ลก็ได้จัดเปลี่ยนให้นะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ King นะคะ มาพร้อมห่วงแดงลากจูง ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วย ตัวนี้ค่ะเปิ้ลก็ได้ทำการติดกล้องถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นกล้องตัวจิ๋วๆนะคะ ซ่อนไว้ตรงทางด้านนี้นะคะ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังตัวนี้นะคะ ภาพแล้วก็จะไปโชว์ที่หน้าจอกันเลย ว่าแล้วไม่รอช้าค่ะ เราไปดูทางด้านในรถบ้าง ตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ที่มาจากโรงงานเนาะ เขาก็ยังเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เปิ้ลก็อัปเกรดให้กับลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ เดินด้ายสีแดง เรียกว่าสวยหรูดูสปอร์ตเข้ากับสีรถมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วค่ะ เรียกว่าตัวนี้ก็เล่นกับหน้าจอได้เลย เชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราได้เลย แน่นอนค่ะ รถ Ford ของเราเนาะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ จัดมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะเป็นแบบผ่อนแรงก็จะเบามากนะคะ ในความเร็วต่ำ แล้วก็จะหนักหน่วงตามความเร็วที่ลูกค้าใช้งานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูตัวเริ่มต้นของเรานะคะ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับราคาค่าตัวเขานะคะ ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วโปรโมชั่นที่เปิ้ลจัดให้ลูกค้าแบบหนักๆอย่างนี้ก็คือฟรีชุดแต่งไปเลยนะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ wide body ทรงเมกันกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะทักมาถามทักมาคุยกับเปิ้ลได้นะคะ วันนี้มันขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเปิ้ลนะคะ วันนี้ลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ